จะมาสอนวิธีการดูลูกหมาเบื้องต้นนะฮะ ลูกหมาเบื้องต้น ก็คือ เราต้องจับฝึกจับยืนนะครับจะได้เห็นโครงสร้าง ซึ่งถึงเราจะไม่เอาไปประกวด เราต้องการเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคต เราก็จะต้องจับยืนดูนะครับ หมาที่จับยืนจับฝึกได้เนี่ยมันมีเซนส์นะครับเขาเรียกว่าจิตประสาทดี ส่วนหมาที่ธรรมชาติของมันมันมีอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ลองดูนะครับอันนี้เป็นลูกน้ำตาลแดงนะครับตัวนี้บ๊วยสุดของคอกนะฮะ น้ำตาลแดงก็เป็นไทยแชมป์นะครับกรุงไทยก็ไทยแชมป์นะครับ เนี่ยนะครับอันดับแรกเราต้องจับขาหน้าให้ตรงๆนะครับ แล้วเราก็จะดูช่วงหัวไหล่ฉากคอฉากคอสำคัญนะครับหมาจะสวยไม่สวยอยู่ที่ฉากคอ มุมขาหลังตัวนี้กำลังดีนะเส้นหลังเห็นไหมตำแหน่งหาง ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ กล้ามเนื้อก็เกิดจากในตัวของเขาเองนะครับเราให้กินธรรมดาได้ออกกำลังกายนะครับ อันนี้หมาประมาณห้าสิบกว่าวันนะครับ เป็นอานไวโอลินนะครับ ใหญ่ๆหน่อยนะครับเนี่ยดูนะครับ เราจับฝึกบ่อยๆเราก็จะเห็นอะไรเองนะครับเนี่ยเส้นหลังนะหัวไหล่นะครับหน้าอกเห็นไหมหน้าอกมาละเส้นท้องเส้นล่าง ตำแหน่งฉากขาหลังนะมุมกุบท้ายเห็นไหม ถ้าท้าย ท้ายท้ายตก หลังก็จะไม่สวยนะครับ ถ้าท้ายโด่งหลังก็จะไม่สวยกันนะครับ มันจะมีกำลังพอดีของมันนะครับ ลองดูอันนี้จะโยนิดๆนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่เราไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่จับปุ๊บหมามันมีสัญชาตญาณของพ่อแม่มันอยู่แล้วนะครับ ที่บอกว่าทำไมสายเลือดสำคัญโครงสร้างสำคัญ ตัวนี้ก็สีเข้มนะครับ ก็เพราะว่ามันจะเป็นพันธุกรรมของมันเองนะครับ คนขายก็จะบอกว่า อุ้ยหมาธรรมชาติไม่ต้องฝึกจริงๆมันต้องฝึกครับถ้าไม่ฝึกก็จะเห็นโครงสร้างได้ไงครับ เวลาคนก็ไปเลือกลูกหมาเขาดูกันเป็นวันๆเลยนะครับ ว่าตัวไหนสวยไม่สวยเพื่อเอามาประกวด นะครับอย่างตัวนี้ดูนะครับ ฉากคอเห็นไหม ดูตำแหน่งหางนะครับ ดูเส้นหลัง อ่านให้ดู อานนะครับอานสำหรับผมไม่สำคัญนะว่าจะต้องเป็นลูกศรอานอะไรก็ได้ครับ ลูกออกมาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอานลูกศร อานลูกศรก็ลูกศรก็อาจจะไม่เป็นอานลูกศรนะครับ น้องเขาจะนอนแล้วนะครับ แต่เราก็เอามาเล่น เล่นกับเขาบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็คุ้นครับถ้าเขามีจิตประสาทที่ดี หมาวัยกำลังเนี้ยจะกัดนิ้วเข้าซอกเล็บก็เจ็บหน่อย เนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยครับ อยากไปต่อได้หรือไม่ได้ก็ต้องดูนะครับอยู่ที่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะ ลูกหมาอย่างเงี้ยนะฮะโตมานี่สวยแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อก็ขายนะครับไม่ใช่ไม่ขายฮะแต่ก็ราคาสูงหน่อย ค่าฝึกก็เกินราคาแล้วครับ เก่งมากลูกไหนขอดูฟันดิ ฟันสวยเนี่ยครับ ลิ้นมีปานนะครับ เก่งมากหูตั้งเนี่ยดูฮะกระบอกปาก กระบอกปากทั้งสองส่วนนะครับ กระโหลกเป็นลูกลิ่มนะฮะฉากคอดู เนี่ยครับ อารมณ์ดีครับไม่ต้องกลัว ขอบคุณนะครับฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ได้นะครับ ไม่เข้าใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สาม ห้า สี่ หก แปด คอกของเราอยู่ ตลาดน้ำดอนหวายนะครับ อันนี้เป็นสายเลือดของบ้านหอมเกร็ดเลยนะครับทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ขอบคุณมากครับ